สวัสดีครับพวกช่อง NutDekDD โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมาส์รุ่น YDK-T60 นะครับ อันนี้จะเป็นเมาส์แบบมีสายนะครับ เมาส์ตัวนี้มีไฟ RGB ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีวิธีการใช้นะครับ อีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นยี่ห้อนะครับ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ แพ็กเกจดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนะครับ เราจะมาแกะกันเลยนะครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอเมาส์กับคู่มือนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบแบบรังผึ้งก็จะมีอีกแบบหนึ่งแยกมาให้นะครับ ส่วนที่เขาแยกมาให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวเมาส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบแบบรังผึ้งนะครับ เราก็สามารถเอาอันนี้นะครับ ใส่ไปได้นะครับ โดยวิธีการใส่นะครับ ให้เราถอดอันนี้นะครับ แล้วก็นำอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมลองถูๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าลื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาเสียบสายแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีไฟ RGB ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการปรับไฟนะครับ ก็เรากดตรงนี้นะครับ นี่ครับ กดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวเมาส์ก็ถือว่าลื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ